พี่ใหญ่ ข้าช่วยอ่านสูตรให้ท่านดีไหม
เริ่มจากสูตรที่สองก็ได้
อ๋อ น้ำพุใสไหลริน ซ้ายมังกรฟาดขวา ข้าไม่กวนพี่ใหญ่แล้ว อาชิง
ฮึบ คุณชาย
ข้าจะเอาไปหาชูเย่ เจ้าไปพาหานหวานชิงมาที่นี่ บอกนางว่าชูเย่นัดนางมาคุย
อืม โอ้
เจ้าสำนักน้อย
แม่นางชูเย่เดินระวัง
เป็นอะไรไป เป็นยังไงบ้าง
ชูเย่วางใจเถอะชูเย่ไม่เป็นไร แค่เวียนหัวนิดหน่อย
นี่ ท่าน
แค่มีเจ้าอยู่ก็พอ
เจ้าสำนักน้อย
อาสิงเจ้า
ท่าน
ชูเย่ฮะ
จะทำอะไรนะ่ะ
คือ
ชูเย่ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ
ฮะเอ่อเอ่อเอ่อชูเย่ข้ามองเถาอินเป็นเจ้าได้ยังไงไม่รู้ เจ้าอย่าคิดมาก อย่าเข้าใจผิดนะ
นี่คือคำอธิบายเหรอ
ข้าไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เจ้าต้องเชื่อข้านะชูเย่ชูเย่ชูเย่เอ่อ
ชูเย่
ชู เย่เจ้าสำนักน้อย
จ้านายท่านเชิญแวะดูก่อนได้จ้า
มาจ้ามาจ้า เรียกเข้ามา
ของสวยๆงามๆเลยจ้านายท่าน
สวยๆเลยจ้า
เชิญเลยจ้านายท่านเชิญเลยจ้า
ก่อนนะ